สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจก เช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูแมคโครเล็กกันบ้างครับ เพิ่งกลับมาจากบ้าน เมื่อวานนี้เองครับ หลังจาก กลับบ้านเทศกาลสงกรานต์นะครับ เทศกาลโควิด เอ้ย ไม่ใช่ เทศกาลสงกรานต์ นี่เราจะขุด ขุดปลูกต้นไม้สวยงามนะครับ งาน ทั่วไปครับ งานไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้ใช้ฝีมือครับ งานสบายๆครับ วันนี้ก็มาขับ อีกเถ้าแก่หนึ่งนะครับ ไม่ได้ขับ ที่ประจำนะครับ อ่า พอดีผมขับเองนะครับ เลยไม่ได้ดูการทำงานด้านล่าง อ่า เราจะพาไปดู การทำงานระบบข้างในกันบ้างนะครับ อ่า เย็นขึ้นมาหน่อย ข้างล่างร้อนมากครับ โอ้ย แดดอย่างร้อนเลยครับ พอดีเขาจะให้ขุดปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้สวยงามครับ พวกชาฮอกเกี้ยนครับ อ่า พอดีเราขุดจะสุดแล้ว สไตล์ของเราก็จะสไลด์บูมเอาครับ นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็มาแย่ตรงนี้ครับ มันก็แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ นี่ขาตั้งโทรศัพท์ <laughs> เพื่อการถ่ายทำให้ดูทำได้ทุกอย่าง อ่า เหมือนมือใหม่หัดขับเลย สวัสดีมือใหม่หัดทำ YouTube ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม <laughs> โอ้ย ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ยังไงก็ขอบคุณคนที่กดไลค์กดเข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ หนุ่มก๊อตสายจกครับ ขอบคุณครับ